โอ้ยเอา
เจ็บ
โอ้ตายแล้ว ก็บอกแล้วมึงเลิกมาแล้วมึงจะดี นั่นไงมึงมานั่งโดนลงโทษอยู่ตรงเนี้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหเอามึงเลื้อยข้างหน้าเลยมึงเลื้อยข้างหน้าเลย
เออเร็วข้างหน้าไป
มึงเลื้อยข้างหน้าก่อนเออโอ้โห
เล่นน้ำไปเล่นน้ำข้างหน้าไป
ไปเออไปข้างหน้าโอ้ย
ต้องจะอักหมดแล้วไปไหม
ตายแล้ว สภาพที่กูดูมาคราวนี้น่าจะเล่นหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ไม่ได้ครับอาจารย์ผม
เล่นนิดเดียว
ไม่นะครับ
นิดเดียว
เล่นนิดเดียว
นิดเดียว
มึงจะโกหกไม่ได้นะมึงบอกเขาบอกเองว่ามึงเล่นอยู่แต่เล่นน้อยลง แล้วมึงบอกกับกูว่าไม่ได้เล่น
โกหกอะไรโกหกได้โกหกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้
โกหกแรกโกหกกูก่อนแรกอย่างแรกเลยมึงโกหก
ผมกลัวอายเขา
จะไปอายทำไมล่ะกูบอกให้มึงหยุดมึงไม่หยุด มึงสาบานกี่รอบแล้ว
มัน น้อยมากผม
กูน้อยมากก็เล่น โอ้โห
น้อยมากด้วย
ข้าละปวดหัวน้อยมากก็ดูสภาพสิฮะ
โกหกอะไรได้โกหกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้
แล้วถามว่า
เขาหลังผมกระดูกกระเดิกจะหักหมดทุกวัน
ผมผิดอะไร เอาก็เลิกสิก็บอกให้เลิกให้เลิกยาเลิกยา
ผมทนไม่ไหว
บอกว่า
มา ยาบ้าเลิกให้หมดรู้ไหมไอ้หนูมันจะดี
วันนี้ผม บอกอาจารย์กลับไปผมถือศีลห้าบูชาพระ
โอ้โห ไอ้จะถือศีลห้านี่ดูดม้าทีเดียวยิ่งกว่า
เพราะฉะนั้นผมไปดูผมเข้าเช้ามาผมก็เจ็บระบมตัว
ถือศีลอีก แล้วจะดูดทำไม
2-3วันลุกไม่ขึ้นแต่นั้นผมไม่ผมลองแล้วผมไม่ดูไม่อะไรบูชาพระเจ็บ
เขาก็บอก อยู่แล้วเวลาดูดมันก็ปล่อยให้มันขี้แตกเยี่ยวแตกขี้แตกตดแตกอยู่นั่นแหละ
อาจารย์ดูใช้ของจริงหรือเปล่าผม
ใช่
ของจริงแหละเขาถึงมาทำมึงนี่แหละมึงเขาบอกเขาบีบให้มึงเลิกมา
เนี่ยชาวบ้านชาวช่องก็ว่าผม บอกเปล่าอะไรก็ข้างกับคืนเขาก็
มึงเลิกยาม้าก่อน
อ
กูบอก
อกไปหากินอย่างเงี้ยบังคับไม่ได้คอต้องลุกไหว
เอามึงลุกมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมา
มึงเลิกยามึงเนี่ยหลายรอบแล้วมาหากูบอกผมจะเลิกยาครับผมสาบานครับชื่อนู้นชื่อนี้ชื่อนั้นมึงก็กลับไปเสพ
นั่งดีๆตั้งสติ
มึงก็กลับไปเสพ เสพมากเสพน้อยมึงก็กลับไปเสพ จากเมื่อก่อนทีละ20 เม็ดเหลือ10 เม็ด จาก10 เม็ดเหลือ5 เม็ดก็เสพอยู่ดีอ่ะ มึงเลิกไม่ได้ยังไง เขาก็บอกหมดแล้วไงว่าถ้าเลิกหายแต่ถ้าไม่เลิกก็เป็น แล้วเมื่อกี้มาใหม่ๆมาถามว่ามึงดูดมาไหมไม่ได้ดูดครับผมเลิกแล้วครับ
ผมสาบานครับผมสาบานครับ
โกหก ผมสาบานครับโอ้โหตุยเปล่า
ตายเปล่า
รู้ป่ะ ไปแดกน้ำมนต์กับไอ้มี่ไป นะแล้วก็เลิกม้ากระดูกเนี่ยดูสภาพโทรม
เลิกให้หายขาดเขาจะได้ไม่ลงโทษให้ขี้ให้ทาย
สุดท้ายเนี่ย
เนี่ยผมกำลังเลยบอกผมลังเลว่าใช่ของจริงหรือเปล่าไม่จริงหรือเปล่า
หลังอีกแล้วจบ ของจริง
ผมไม่อยากปฏิบัติธรรมแล้วผมเจ็บเดี๋ยวเจ็บตัวผมเฮี้ยแม่งเลยดีกว่า
มึงโอ้โห ถ้ามึงปฏิบัติธรรมแล้วมึงอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว ต้องแยกกันปฏิบัติธรรมกับดูดม้าเนี่ย
มันคนละส่วนเอาง่ายๆว่าทำก็ได้ดีปฏิบัติธรรมอ่ะแต่ดูดม้ามันก็ได้อีกแบบนึงเลิกดูดซะไอ้หนู
ชาวบ้านจะช่องเขาก็มาเนี่ยผมปิดหน้าต่าง
โอ้
ชาพระเวลาผมชาพระข่าวมันจะชี้ฟ้าผมขาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ชอบคำว่า
เขาก็มองผมเป็นอะไรวะ
ไม่ใช่เขาให้สัตว์วาจาไว้แล้วเขาไม่ชอบเฉยๆ
โอ้ตายแล้วกูเนี่ยดูดิผอมโทรมเลยมึงสาบานไม่รู้กี่รอบแล้ว
เราทำเราไปแอบดูดอย่างเงี้ยเขาก็รู้นะ เขาไม่รู้
ใช่ ใช่เนี่ยเลิกมานะไอ้หนู
เออ
เลิกมาดีที่สุดนะ เอาไปเลิกเสพยา
ให้
เลิกให้ขาดเลย
การช่วย กูรถให้
กู้รถอะไรแล้วมึงไปนู่นก่อนไปตามน้ำมนต์